จริงนะประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทักษิณก็มีโอกาสจะได้พักโทษแต่การพักโทษนั้นยังมีคดีคงค้างอยู่นะฮะผมดูแล้ว เจ๊ฟองสนามรอบนี้ดูแม่นนะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็ปรากฏว่านะฮะต้องสู้คดีเก่าที่ก่อมาตั้งแต่ ประมาณมีนาคมก็ผลต่างๆก็จะออกมานะฮะรอบนี้ผมว่าเจ๊ฟองสนาม ทำนายใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงมาก และยืนยันค่อนข้างจะสูงนะครับว่าโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนั้นที่เจ๊ฟองสนามทำนายนั้นใกล้เคียงความจริงมากที่สุดเท่าที่มีหมอดูคนต่างๆทำนายทายมาเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงเมืองนะฮะที่ปรากฏว่าเจ๊ฟองสนามจามอนจันทร์นะฮะซึ่งเป็นนักข่าวเมื่อก่อนเป็นนักข่าวของทาง ช่อง 11 ฮะ ก็ปรากฏว่าได้มาทำนายดวงเมืองนะครับน่าสนใจโดยเฉพาะการปิ๋วของเศรษฐาทวีสิน
ที่ 2 ธันวาคม 2566 ฟองสนาน จามรจันทร์ นักโหราศาสตร์ชื่อดัง เผยแพร่ข้อเขียนเรื่องดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 ช่วงหนึ่งถึง เกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญ มีเนื้อหาดังนี้ 1 คุณเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีหากลัคนาสถิตราศีเมษระหว่างวันเกิดที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 15 กุมภาพันธ์ 2568 โปรดระวังพลาดเพราะตัวเองกล้าในสิ่งไม่ควรกล้าเกณฑ์มีคดีความรออยู่ตลอดปีช่วงอันตรายสำหรับเก้าอี้นายกสำหรับปีนี้คือระหว่างวันที่ 15 มีนาคมวันที่ 24 เมษายน 2567 และช่วงวันที่ 2 มิถุนายนวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 2 คุณแพทองธาร ชินวัตรต้นปีวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ยังมีเกณฑ์เป็นเจ้าได้สถาปนาเป็นคนธรรมดาจะได้เป็นพระยาพานทองตามระดับวาสนา เช่นการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อีกปรากฏการณ์ใหญ่ในชีวิตคือระหว่างวันที่ 30 เมษายน 2567 สิ้นปี 2568 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 จะปรากฏชีวิตคือถูกบีบให้เดินในทางแคบๆที่ไม่อยากเดิน หรือแทบจะไม่มีทางเลือกต้องเดินไปตามแรงขีด เมื่อปรากฏการณ์นี้จบลงแล้วชีวิตจะได้ไปเล่นในสนามที่สูงกว่าเดิม 3 คุณอนุทิน ชาญวีรกูล มีเกณฑ์เสียอะไรไปได้กลับมาตลอดปี แม้จะในแบบทุกขโชค หรือโชคทุกช่วงจังหวะบวกของชีวิตคือประมาณวันที่ 5 กุมภาพันธ์วันที่ 23 เมษายน 2567 แต่รอไปให้ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ดวงชะตาจะแจ่มกว่านี้ ด้านร้ายระวังพลัดพรากสูญเสียเจ็บไข้ได้ป่วยถูกทรยศหักหลัง 4 คุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคเริ่มวันที่ 30 เมษายน 2567 จ. บกรากดการชีวิตถูกดีเริ่มได้เล่นในสนามที่สูงกว่าเดิม 5 พรรคประชาธิปัตย์ดวงชะตาแตกร้าวเหมือนขนอกแตก เพราะความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชาตลอดปี แถมตั้งแต่ต้นปีแม่ธรณีบีบมวผมเหมือนอยู่ห้อง ICU รอดวงแค่ ค่อยๆฟื้นมีสติกลับมาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไปอาจเริ่มเห็นพัฒนาด้านบวกบ้างถ้าอยากได้อะไรดีๆต้องสู้หนักแบบสู้ไปอกแตกไป เจดอนทักษิณ ชินวัตร อยากได้อะไรต้องสู้หนักต่อตลอดปีแต่หัวหน้าเทวดาประจำตัวจะเริ่มเข้มแข็งวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไปคงได้สถานะใหม่คือหลุดจากคุกหรือโรงพยาบาลด้านร้ายหลังวันเกิดปีนี้คดีความจะแรงและระวังแตกแยกในบรรดาหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้เสียในชีวิตระวังอาการสู้ไปอกแตกไปและปัญหาสุขภาพ 8 คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ลุยสู้คดีความเก่าที่เริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ประมาณมีนาคม 2566
ประเด็นที่น่าสนใจคือนะครับ เจ๊ฟองสนามเนี่ยเขายืนยันว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบาก ระหว่างวันที่ 15 มีนาถึงวันที่ 24 เมษายน นะครับและช่วง 24 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เศรษฐาทวีสินนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะร่วง จาก การเป็นนายกรัฐมนตรีค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว สาเหตุหลักๆในเชิงงานสังเคราะห์ที่ มีความเป็นไปได้นะครับแน่นอนฮะเศรษฐาตอนนี้เข้ามาบริหารทักษิณคิดเพื่อไทยทำกำลังส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อสภาวะเศรษฐกิจหุ้นก็ร่วงเงินบาทก็อ่อนค่าอย่างหนักส่งออกก็ส่งออกไม่ได้ นะครับไปชักชวนชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับแต่ไปบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศกำลังตกต่ำนะฮะและกำลังเข้าสู่สภาวะวิกฤต ต่างชาติประเทศไหนฮะเขาจะเข้ามานะครับอีลอน มัสก์ Google นะฮะที่บอกจะมาลงทุนในประเทศไทยสุดท้ายก็ไปโผล่นู่นฮะอินเดียเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็ยังทำนายฮะเรื่องของอนุทินชาญวีรกูลที่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปฮะถ้าเศรษฐาร่วงนะก็บอกว่ามีเกณฑ์เสียอะไร ไปได้ กลับมาตลอดปีแม้ ทุก โชคหรือโทษทุกนะฮะช่วง ภาวะบวกของชีวิตคือ 5 กุมภาพันธ์ถึง 23 เมษายนแต่รอไปถึง 5 แต่รอไปถึง 5 พฤษภาคม 2568 ดวงชะตาแจ่มกว่านี้ ด้านร้ายระวังพลัดพรากสูญเสียเจ็บไข้ได้ป่วย ถูกทรยศ หักหลัง ถ้าผนวกควบรวมกันก็ในช่วงเวลานั้นก็เศรษฐากำลังไป นะฮะซึ่งตามคิว นะฮะไม่ใช่ตามหลักโหราศาสตร์อย่างเดียวนะฮะตามคิวปกติ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็แน่นอนนะก็จะไม่ใช่เป็นของเพื่อไทยคิวต่อไปก็จะเป็นของพรรคภูมิใจไทย ที่อนุทินชาญวีรกุลมีสิทธิ์จะตั้งรัฐบาลได้ในขณะที่พีรพันธ์ก็บอกว่า 30 เมษายน 67 ปรากฏการณ์ชีวิตถูกบีบเริ่มได้เล่นในสนามที่สูงกว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะที่คุณพีรพันธ์จำเป็นจะต้อง อาจจะออกจากการเมืองไปเลยก็ได้ นะครับในขณะที่ทักษิณชินวัตรก็ จะได้อะไรก็ต้องสู้หนักตลอดปีนะครับแต่ หัวหน้าเทวดาประจำตัว จะเริ่มเข้มแข็ง 30 เมษายนนะครับเป็นต้นไปคงได้สถานะใหม่คือหลุดจากคุกนะฮะหรือโรงพยาบาลด้านร้าย เกิดปีนี้ คดีความจะแรงนะครับแล้วก็ระวังแตกแยกในบรรดากลุ่มหุ้นส่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ระวังอาการสู้ไป อกแตกไปและปัญหาเรื่องของสุขภาพอันนี้เรื่องจริงนะประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทักษิณก็มีโอกาสจะได้พักโทษแต่การพักโทษนั้นยังมีคดีคงค้างอยู่นะฮะผมดูแล้ว เจ๊ฟองสนามรอบนี้ดูแม่นนะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็ปรากฏว่านะฮะต้องสู้คดีเก่าที่ก่อมาตั้งแต่ ประมาณมีนาคมก็ผลต่างๆก็จะออกมานะฮะรอบนี้ผมว่าเจ๊ฟองสนาม ทำนายใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงมาก และยืนยันค่อนข้างจะสูงนะครับว่าโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนั้นที่เจ๊ฟองสนามทำนายนั้นใกล้เคียงความจริงมากที่สุดเท่าที่มีหมอดูคนต่างๆทำนายทายมาเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน